สวัสดีค่ะ กระเป๋าจาก USA ค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ยังอยู่กันที่ mini wallet หรือกระเป๋าสตางค์ใบเล็กๆค่ะ ส่วนตัวพี่แอฟแนะนำนะคะ ถ้าใครที่ชอบเปลี่ยนกระเป๋าในแต่ละวันเนี่ย ตัว mini wallet หรือกระเป๋าใบเล็กๆแบบนี้เนี่ยตอบโจทย์เลยนะคะ แล้วรุ่นนี้เนี่ยมีข้อดีอีกหนึ่งอย่างก็คือเขามีสายยาวมาด้วย คุณสามารถใช้งานเขาเป็นแบบกระเป๋าสะพายก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นสะพายข้างหรือที่เราเรียกกันว่า cross body หรือสะพายไหล่ได้นะคะ ด้านหลังก็มีช่องให้เราได้เสียบบัตรอาจจะเป็นบัตรจอดรถประมาณนี้นะคะ ตัว material ของตัวกระเป๋าโลโก้หูจับห่วงสายเป็น material สีทอง เดี๋ยวเราไปดูกันแต่ละส่วนก่อนนะคะ พี่หยิบจับในตัว care card มาให้ดู ไม่ว่าจะเปลี่ยนคอลเลกชันไหนหรือเปลี่ยนไปแบบไหน ตอนนี้ care card ยังอยู่ในรูปแบบเดิมนะคะ ถ้าผิดแปลกจากนี้ สังเกตไว้ก่อนค่ะ ว่ามันไม่น่าจะใช่ care card ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตรงตัว tag ก็ สี่ศูนย์ศูนย์หกหนึ่ง นั่นคือรหัสของเขานะคะ แล้วก็ตามด้วยชื่อรุ่น ตัวนี้เนี่ย ตัว canvas ด้านหลังจะเป็นสีชมพู นี่ค่ะ ช่องที่พี่แอบอกว่าเราอาจจะใส่บัตรที่จอดรถหรือบัตรโดยสารอะไรประมาณนั้นนะคะ ด้านข้างค่ะ มุมมองจากด้านข้างนะคะ ด้านล่างของตัวกระเป๋า อีกด้านหนึ่งซ้ายขวาพี่ให้ดูแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูต่อกันในส่วนของภายใน เปิดขึ้นมาเนี่ยตัวเป็นกระดุมนะคะ ลักษณะแบบนี้ตัวห่วงเราไม่ใช้ คุณก็ถอดออกจากตัวกระเป๋า กระเป๋าใบนี้ก็จะกลายเป็นกระเป๋าสตางค์ทันที ตัวสายสามารถนำไปใช้กับกระเป๋าใบอื่นๆได้ คุณสามารถนำสายเส้นนี้ไปใช้กับกระเป๋าคล้องมือ หรือรุ่นโนริต้าค่ะ โนริต้าเนี่ยมันมีสายมีห่วงให้คุณได้คล้อง คุณสามารถนำสายเส้นนี้ไปใช้งานด้วยกันได้ ข้อสังเกตอีกนิดนึงนะคะ ถ้าเป็นแบรนด์โค้ชจริงๆอ่ะ ตามเขาจะปั๊มตัวโลโก้ของเขาไว้เกือบทุกๆที่ ถ้าคุณสังเกตดีๆนะคะ เดี๋ยวภายในค่ะ ภายในมีช่องให้คุณได้ใส่บัตรได้อีกสองช่อง ธนบัตรถามว่าใส่ได้ไหม ใส่ได้ค่ะ คือเราต้องพับบางคนก็ไม่ได้ชอบในลักษณะแบบนี้นะคะ แต่ส่วนตัวที่พี่แนะนำกระเป๋าใบนี้ก็คือมันสามารถเป็นกระเป๋าสตางค์ให้เราก็ได้ เป็นกระเป๋าสะพายก็ได้ ถือว่าเราซื้อหนึ่งได้ใช้งานได้คุ้มค่า ตอนนี้ซื้ออะไรก็ต้องนึกถึงความจำเป็นนะคะ ความชอบอย่างเดียวไม่ได้ซื้อมาแล้วใช้งานได้จริงหรือเปล่า ใบนี้ตอบโจทย์ในส่วนของเรื่องการใช้งานนะคะ มีหลากหลายสีด้วยค่ะ ก่อนหน้านั้นพี่เคยทำตัวลายสีไปแล้ว แล้วก็ตัวสีดำที่เป็นตัวลายดอกไม้ปริ้นดอกไม้เช่นเดียวกัน ใบนี้ก็เป็นอีกหนึ่งใบนะคะ สีขาวลวดลายดอกไม้ก็เหมาะกับสาวๆดีที่พี่บอกค่ะ ถูกใจชอบใจอย่าลืมนะคะ ซื้อที่ใช่ใช้ที่ชอบที่นี่พี่ก็จะมีสโลแกนให้กับทุกคนเสมอเลยว่า ซื้อที่ใช่ใช้ที่ชอบทุกอย่างคุณต้องได้รู้ คุณต้องได้ดู คุณต้องได้เห็น อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งรับการแจ้งเตือนด้วยค่ะ